สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ป้าสมพิศพามา หาเลาะป่าอีกแล้วจ้ามื้อนี้เป็นวันหยุดของเยอรมันหลังจากปาร์ตี้ฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะ ป้าสมพิศก็เลยมา อันย่างเลาะป่ามาถ่ายเห็ดตีนแหดให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้าเบิ่ง เบิ่งป้าสมพิศสิย่างคือจั่งมันเอามาหว่านไว้เด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเป็นคิ้วไปจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเบิ่งเห็นบ่พู้นน่ะแม่นเบิดเด้อจ้านั่นน่ะแม่นเบิดยังวะเบิ่งป้าสิถ่ายให้เบิ่งย่างไปก่อนน้องจ๋าอ่อนซ้อน <laughs> กินบ่หวาดบ่ไหวค่ะเห็ดอันนี้อาทิตย์ที่แล้วเอาไปสี่ดอกห้าดอกไปต้มแกงต้มยำกิน ก็โอเคล่ะ มันฉุนไหมคะรสชาติแรงโพดป้าบ่มักผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิมัก แต่ว่าป้าบ่มักก็เลยเก็บไปเอาไปใส่ต้มไก่หลายหลายแหมพี่น้องป้าก็พาหมุนป่าอีกแล้วหมุนแต่ป่า Gibt es was, Schatz?
Da war ein groß, aber auf dem Boden schon kaputt.
Was, Parasol? Oh, geh mal weiter gucken.
Warte mal kurz. Hier, guck mal da.
เบิ่งพี่น้องเห็ดอันนี้ขึ้นเนาะ <laughs> เจ้าเห็ดอิหยังเด้อค่ะขึ้นเป็นตอหลายคักเห็ดมาหาเก็บเห็ดลมเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เห็ดลมแต่ว่ายังบ่เห็นจักดอกเพิ่นให้ว่าเห็นดอกหนึ่งมันบานเผาทิ่มซั่นแต่ว่าถ้ามันมีอยู่ก็มันก็ยังสิมีอยู่ค่ะ โว้
Ja, moet ik vragen.
โอ้เห็นแล้วบัดนี้ โอ้ บานสิหมด
Hier, Sophie.
จะ เบิ่งพี่น้อง แสดงว่า ป้าสมพิศมาช้าค่ะพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะ ยาวๆพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ นี่คือเห็ดลม เห็ดลมบ้านเฮาค่ะ เห็นบ่ พี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะใหญ่เนี่ย นี่แหละค่ะคือ เห็ดลม ภาษาเยอรมันเขาเอิ้นพาราโซล พาราโซล เขาเอาไป เขาเอาแต่ดอกมันเด้อค่ะบ่เอาขา เขาเอาไปชุบแป้งทอดชุบไข่ทอดค่ะพี่น้อง ชุบไข่ทอดกินค่ะ เนี่ย เขาสิเอาดอกบานๆจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าดอกนี้มัน สุดแสนสิเฒ่าค่ะพี่น้อง แสดงว่ามันออกตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วเราป้าบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ โอเค ก็ หาใหม่ค่ะ ถ้ามันมีมันก็มีค่ะบ่มีก็ มีแต่เห็ดอันเดียว อืมพี่น้อง เห็ดตีนแฮด ป้าเอิ้นเห็ดตีนแฮดซื่อ พอกลิ่นมันคล้ายๆกัน รสชาติก็แซ่บอยู่ดอก มันฉุนแหมพี่น้อง รสชาติแห้งๆ คันคนมักก็ สิแซ่บนำอยู่ล่ะค่ะ เผอิญป้าบ่มักเห็ด มือก็บ่มักเห็ดรส แห้งหลายป้าก็บ่มัก <laughs> คนผู้ให้เลือกกินพี่น้องจ้ะ เห็ดมันบ่อึดสิ มี หาเลือกกินได้หลายเห็ดค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้บ่มีเห็ดป้าถ้าถ่ายตอนพ้อเห็ดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง